ไทยนะครับ วันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับ หรือว่าเป็นความหวังให้กับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ทีกับไม้ได้บอกไปแล้วว่า เพื่อนๆเรานะครับที่อยู่หลังกำแพงอยู่ในเรือนจำนะครับ ความหวังหรือว่าเสียงกำลังใจจากทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้ หรือว่าที่ชมทางไลฟ์อยู่นะครับ เป็นพลังที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับ ที่จะหล่อเลี้ยงให้พวกเขานะครับ ยังคงมีหวังแล้วก็รอคอยที่จะออกมาได้รับอิสรภาพได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ในการพาทุกท่านนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับว่าที่ผ่านมานะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เราสามารถมีส่วนที่จะช่วยให้ สร้างความหวังให้กับทุกคนที่อยู่ในเรือนจำได้อย่างไรนะครับ ครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ นอกจากที่เราจะมาลำลึกนะครับหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีแล้วนะครับที่เราได้ช่วยกันผลักดันนะครับนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังมารวมตัวกันที่นี่นะครับ เพื่อยืนยันว่าเสรีภาพนะครับเป็นของทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่ใครบางคนนะครับ ไม่มีใครนะครับต้องควรที่จะถูกจองจำนะครับ เพียงเพราะพวกเขาแสดงความคิดเห็นหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจถูกต้องไหมครับ ควบคู่กันไปครับในขณะที่ทางภาคส่วนหลายๆภาคส่วนนะครับ ภาคประชาชนก็ดี นักกิจกรรมก็ดี หรือว่าประชาชนทั่วไปแม่แม่ป้าป้าที่กำลังผลักดันนะครับ เรื่องของนิรโทษกรรมประชาชนอยู่ณตอนนี้นะครับ เรานะครับยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถช่วยกันทำได้นะครับในตอนนี้นะครับ นั่นคือการเขียนนะครับ การเขียนจดหมาย การส่งกำลังใจนะครับ ให้กับคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ ปีที่แล้วยัง สามสิบ กว่าคนอยู่เลยเนาะ ปีนี้นะครับ ตกใจมากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นั่งทำตัวเลข สี่สิบหก คนแล้วครับทุกคน มากกว่า สี่สิบหก คนแล้วนะครับ ที่อยู่ในเรือนจำตัวเลขนี้ก้าวกระโดดมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเขียนนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนสามารถช่วยได้นะครับ ในวันนี้และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะช่วยกันได้อย่างไรบ้างนะครับ สำหรับนักกิจกรรมต่างๆนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าประชาชนที่เขาถูกจองจำถูกคุมขังเพียงเพราะการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก การลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ สถาบันหรือว่าผู้มีอำนาจต่างๆนะครับ เป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานจริงๆนะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสามารถทำได้นะครับ มีปากมีเสียงในการที่จะพูดถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับเขาที่ถูกจองจำเพียงเพราะการที่เขาใช้สิทธิขั้นพื้นฐานนี้นะครับ จดหมายไม่ใช่เป็นเพียงแค่กระดาษใบหนึ่งที่เปื้อนด้วยหมึกนะครับ จดหมายนะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ หรือบางคนว่าเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลเดียวที่เขามีในเรือนจำนะครับ ที่สามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใจนะครับ แล้วก็จะก้าวหรือว่าให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับ ในเรือนจำนี้นะครับ ผมอยากจะเล่า จดหมายหนึ่งฉบับนะครับขอเห็น ครับจดหมายหนึ่งฉบับที่จริงๆแล้วเราก็ได้มาจากของ คุณศิรภพนะครับหรือว่าคุณขนุนนะครับคุณขนุนเนี่ยเขาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่า เขาอยู่เรือนจำเนี่ยแล้วเขาได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับเสียงเครื่องบินที่ผ่านไปมาเหนือเรือนจำทำให้ขนุนนะครับหรือว่าศิรภพเนี่ยฝันถึงวันที่เขาจะได้สัมผัสกับอิสรภาพอีกครั้งวันที่เขาจะสามารถขึ้นเครื่องบินไปยังเชียงใหม่หรือไปขอนแก่นหรือไปยังสถานที่ต่างๆที่เขาอยากจะไปได้ไม่ใช่เป็นการหลบหนีครับแต่ได้เห็นท้องฟ้าฟ้าที่กว้างใหญ่ฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพครับ แต่วันนี้นะครับทุกคนเสรีภาพนั้นยังมาไม่ถึงครับเพราะว่า ในปัจจุบันนะครับสังคมเรานะครับยังถูกตีกรอบนะครับว่าเรื่องไหนพูดได้เรื่องไหนพูดไม่ได้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ ทำไมการตั้งคำถามการที่เราอยากจะทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้นการที่เราเสนอไอเดียต่างๆมากมายเพื่อหวังให้ประเทศชาติเราพัฒนาขึ้นทำไมมันถึงยังถูกตีกรอบทำไมถึงนำไปสู่การจองจำทำไมถึงนำไปสู่การลงโทษที่ไม่สมเหตุสมผลครับ ผู้คนอย่างคุณอานนท์นะครับคุณป้าอัญชันนะครับ เกตก็ดีนะครับหรือว่าก้องอุกิจก็ดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกกว่าสี่สิบกว่าคนนะครับที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าเดือนนี้น่าตกใจมากสี่สิบหกคนนะครับที่อยู่เรือนจำนะครับพวกเขาเนี่ยไม่ได้ถูกคุมขังเพียงเพราะเขาเพราะว่าเขาทำผิดเลยครับทุกคน แต่เขาถูกคุมขังเพราะเขากล้าตั้งคำถามครับเขากล้าลุกขึ้นมาพูดว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันทำให้ดีกว่านี้ได้นะครับและสำหรับพวกเขานะครับณตอนนี้นะครับจดหมายกำลังใจเพียงแค่รูปหัวใจหนึ่งดวงหรือว่าเพียงแค่บอกว่าสู้ๆนะคำพวกนี้ครับ สำหรับเขาแล้วผมเชื่อมั่นได้เลยว่าและเขาก็สะท้อนกลับมาว่ามันสร้างกำลังใจสร้างความหวังทำให้เขารู้ว่าข้างนอกยังมีคนที่ช่วยกันส่งเสียงทุกวันช่วยกันเรียกร้องช่วยกันขับเคลื่อนเคลื่อนไหวทุกวันให้เกิดวันที่เราจะสามารถนิรโทษกรรมประชาชนได้ครับ ครับปัจจุบันนะครับตั้งแต่เรามีตั้งแต่ทาง แอมเนสตี้ ได้ทำเรื่องของ จดหมายนะครับถึงเพื่อนในเรือนจำผ่านการเขียนในช่องทางออนไลน์นะครับปัจจุบันนะครับเรามีจดหมายที่ได้รับมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบสอง ฉบับนะครับโดยจดหมายทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็มีการทยอยส่งนะครับทยอยส่งไปยังเรือนจำต่างๆนะครับก็เจออุปสรรคบ้างเจอปัญหาบ้างเจอนโยบายของเรือนจำที่ประหลาดบ้างนะครับบางเรือนจำอย่าง แรกๆอย่างเช่นของคุณกัลยาที่นราธิวาสเนี่ยเราส่งได้ซึ่งมหัศจรรย์มาก แต่เร็วๆนี้งดทุกอย่างแม้แต่ญาติคุณกัลยาครับทุกคน ยังไม่สามารถให้เข้าเยี่ยมได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมครับ ทำไมครอบครัวเขาไม่ถึงไม่สามารถที่จะเยี่ยมได้ประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแม้ว่า กำลังใจต่างๆนะครับที่เราได้รับนะครับก็ยังคงเป็นพลังนะครับเป็นบุตรหมายเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เราจะยังส่งแรงสนับสนุนนะครับต่อไปไม่เคยเลือนหายนะครับ นอกจากนี้นะครับทาง แอมเนสตี้ นะครับเรายังมีแผนที่จะ พาเว็บไซต์ไปให้มันไกลกว่านี้ครับตอนนี้นะครับมันยังเป็นเว็บไซต์ภาษาไทยอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสามารถทำเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนั่นหมายความว่าอะไรกำลังใจจะไม่ถูกจำกัดเพียงแค่คนในประเทศไทยครับเพราะว่ามีหลายๆคนที่เป็นอาจจะเป็นเพื่อนกับนักกิจกรรมหรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและเขาพยายามที่จะส่งเสียงเรียกร้องให้กับคนในประเทศต่างๆต่างประเทศได้ช่วยกันกดดันหรือว่าส่งกำลังใจมาให้กับทางผู้ที่อยู่ในเรือนจำนะครับเราสามารถขยายขอบเขต ให้เพื่อนในเรือนจำของเรานะครับได้รับกำลังใจที่มากขึ้นได้นะครับ เราได้รับจดหมายนะครับจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เขียนกลับมาว่า ทุกครั้งนะครับ ที่ผมได้รับจดหมาย มันเหมือนลมหายใจของความหวัง มันไม่ใช่แค่ตัวอักษรแต่มันคือหลักฐานว่าข้างนอกยังมีคนที่คิดถึงเราครับนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนนะครับที่ ทำให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นได้ว่า ทุกๆคำนะครับที่ทุกๆที่ทุกคนนะครับช่วยกันเขียนช่วยกันส่งเสียงเข้าไปให้กับเพื่อนในเรือนจำนะครับ ส่งเสียงไปถึงข้างในเพื่อนเรือนจำนะครับ อาจจะผ่านทางทนายบ้านผ่านผ่านทางญาติบ้างหรือว่าผ่านทางจดหมายบ้างเราก็พยายามที่จะหาทุกช่องทางครับถึงแม้ว่าเรือนจำยังมีนโยบายประหลาดๆก็ตามนะครับเราก็พยายามที่จะหาทุกวิธีการครับที่จะทำให้ เสียงของทุกคนนะครับที่ส่งข้อความให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับสะท้อนไปถึงเพื่อนๆของทุกคนที่อยู่ในเรือนจำได้นะครับนอกจากนี้นะครับอยากจะเชิญชวนให้ลองดูจดหมายอีกหนึ่งฉบับนะครับเป็นข้อความจากเวหานะครับเขียนมาว่าผมรอคอยและติดตามเรื่องนี้มากๆนะครับผมหวังกับพรบ นิรโทษกรรมประชาชนที่สุดเพราะมันจะทำให้ผมกลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกๆคนที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้เขาคาดหวังอย่างมากเลยครับว่าร่างพรบนิรโทษกรรมอะครับจะเป็นความหวังให้เขาสู่ประตูอิสรภาพได้ทำไมเรานิรโทษกรรมนักการเมืองได้ทำไมเรานิรโทษกรรมคนที่มีอำนาจได้แต่ประชาชนที่เขาไม่มีอะไรเลยครับทำไมมันยากเหลือเกินที่จะนิรโทษกรรมประชาชน นะครับอันนี้คือคำถามที่ที่มันไม่ควรถามจริงๆเลยในสังคมแบบนี้นะครับ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ประหลาดมากนะครับที่ทำไมนะคะทำไม <laughs> นะครับ นอกจากนี้นะครับพระราชบัญญัติร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนนะครับมันจะไม่ใช่เพียงแค่กระดาษทางกฎหมายแต่มันจะทำให้เป็นหมุดหมายสำคัญนะครับที่จะ ป่าวประกาศว่าประเทศไทยเรานะครับให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพหรือแค่ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งหรือไม่นะครับมันคือโอกาสของคนที่ถูกจองจำอย่างไม่เป็นธรรมนะครับเป็นโอกาสที่ทำให้เพื่อนๆของเราทั้งสี่สิบกว่าคนนะครับสามารถที่จะได้รับอิสรภาพได้อย่างแท้จริงนะครับ นอกจากนี้นะครับลล่าสุดทุกคนคงได้ยินเหตุการณ์ของคุณก้องอุกิจใช่ไหมครับที่ แค่การสอบอะครับทำไมยังทำไม่ได้นะครับคุณก้องอุกิจเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับจริงๆเหลือเพียงไม่กี่วิชาเท่านั้นเขาก็จะจบปริญญาแล้วนะครับแต่ทำไมกลับถูกตัดสิทธิ์ในการสอบทำไมเพียงเพราะการถูกจองจำจากความเชื่อทางการเมืองของเขาทำให้เขาเสียโอกาสมากมายมันเป็นเรื่องที่น่าน่าเสียใจมากเลยนะครับหรือว่าจดหมายอย่างคุณเวหาที่ผมได้เกริ่นให้กับทุกคนไปเมื่อกี้ว่าพรบนิรโทษกรรมเป็นความหวังสุดท้ายของเขาจริงๆเนี่ยครับทำไมนะครับอิสรภาพของเขาถึงขึ้นอยู่กับร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนและการเคลื่อนไหวของเรานะครับมีความสำคัญมากถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะ รู้สึกท้อแท้ใจบ้างรู้สึกว่าโอ้เราขับเคลื่อนกันมาหนึ่งปีแล้วทำไมมันยากเหลือเกินแต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ได้รับฟัง ข้อความเนาะที่จริงๆก็มาจากเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับว่า จริงๆแล้วเสียงของเราส่งไปถึงนะครับสร้าง Impact ให้กับเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำอย่างมากเขาส่งกำลังใจผ่านเรามาให้กับทุกๆคนทุกๆวันเนาะว่าขอให้สู้ๆนะข้างข้างในเป็นกำลังใจให้ข้างนอกนะเขารู้ว่าข้างนอกมันลำบากมากในการขับเคลื่อนเรื่องนี้แต่ขอให้ เชื่อต่อไปหรือพี่อานนท์เคยพูดกลับมาให้เราฟังหนึ่งรอบนะคะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันคือการต่อสู้ทางความคิดนะครับการต่อสู้ทางความคิดไม่สามารถที่จะทำได้แค่หนึ่งครั้งแล้วจบแต่ต้องหมั่นเขาเรียกหมั่นกระทุ้งไปเรื่อยๆเนาะหมั่นกระทุ้งหมั่นย่ำดินไปเรื่อยให้เพื่อให้ดินมันแน่นเพื่อให้การต่อสู้ทางความคิดเนี่ยมันสามารถนำพาทุกคนนะครับไปสู่วันที่ มีอิสรภาพได้นะครับ หรือปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นจดหมายจากหลายๆคนนะครับจริงๆอาจจะอ่านอ่านลำบากเนาะแต่ก็อยากจะนำเสนอว่าอย่างของคุณป้าอัญชันปีเลอร์นะครับเขาก็ได้ส่งจดหมายออกมาขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมในการ สนับสนุนพรบนิรโทษกรรมประชาชนหรือว่าส่งกำลังใจให้คุณป้าอัญชันนะครับแกก็เขียนกลับมาว่าขอบคุณนะคะที่ส่งจดหมายหรือว่ามาเยี่ยมป้าป้าได้รับจดหมายแล้วขอบคุณมากเลยค่ะนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อความจากคุณป้าอัญชันนะครับ นะครับก็ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือว่า <coughs> ทีนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนอกจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเรานะครับประชาชนทุกคนนะครับหรือว่าทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้หรือว่าคนที่ฟังไลฟ์อยู่นะครับผมอยากจะเชิญชวนนะครับให้กับทุกคนนะครับได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนทั้งเรื่องของนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ ทุกคนสามารถยังเข้าเข้าเว็บไซต์นิรโทษกรรมประชาชนได้อยู่นะครับเพื่อที่จะดูรายละเอียดว่าเฮ้ยทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับหรือทั้ง Facebook ต่างๆนะครับของเครือข่ายได้หรือว่าช่วยกันอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือว่าช่วยกันเขียนจดหมายนะครับเขียนข้อความนะครับส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำของเรานะครับปัจจุบันนะครับ มีคนเข้าเว็บไซต์เรามากกว่า หกพัน คนนะครับเราเพิ่งเปิดเปิดตัวเว็บไซต์มาได้ประมาณสี่เดือนนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ประมาณ หกพัน คนนะครับเป็นหมื่นฉบับแล้วก็แสดงว่ามีคนที่อาจจะเข้ามาเขียน ครั้งหนึ่งหลายฉบับหรือครั้งหนึ่ง หลายๆครั้งนะครับแต่ก็นั่นก็แสดงให้เราเห็นว่ายังมีอีกคนจากหลายทั่วมุมโลกนะครับหรือว่าทั่วประเทศไทยหรือว่าที่เขาสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ยังคง พยายามส่งเสียงเรียกร้องแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในเรือนจำได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับก่อนที่ผมจะจากไป <laughs> นะครับขออนุญาตฝากเว็บไซต์นะครับเขียนจดหมายถึงเพื่อนในเรือนจำนะครับให้กับทุกคนหน้าสุดท้ายปะ โอเคนะครับให้กับทุกคนนะครับทุกคนสามารถที่จะมาบูธ Amnesty ได้นะครับหรือว่าอาจจะสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ฟรีราษฎร ดอท แอมเนสตี้ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้นะครับแล้วก็เราก็จะยืนยันว่าเราจะพยายามทำทุกวิถีทางให้จดหมายนะครับไปถึงเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำให้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณณธกร นิธิศ